สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะวินัทพิเศษสุดเลยเพราะว่าการ์ดี้เนี่ยพามาร่วมทำดีกับกลุ่มจิตอาสาเกม บี เค เค Thailand ค่ะ ที่วัดโบสถ์วรดิตจังหวัดอ่างทอง แล้ววินาการ์ดี้ก็มีประเด็นเด็ดๆมาถามเราบรรดาผู้มาร่วมกิจกรรมทำความดีในวันนี้นะคะเพราะพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นที่ว่า มือที่สามปัญหาระดับชาติจริงหรือไม่จะพามาตามการ์ดี้มาเลยค่ะตามมา มีแฟนกันไหมเนี่ยสามคนนี้
โสด
ยังครับ
มีแล้วครับ
ไม่มีครับ
หาคนรักจริงไม่มีอะครับ
มีครับ
คนชอบของแปลก
มีแล้วครับ
ไม่มี
ไม่มีครับ
มีแล้ว
ผมเพิ่งเลิกเมื่อวานครับ
จริงบ้าไหมอ่ะ
ก็จับได้มันมีกิ๊กอะ
เมื่อก่อนก็มีเหมือนกัน
กำลังดูอยู่
ไม่มีครับ
เคยนอกใจแฟนปะ
มีบ้าง
เคยครับ เคยครับ
เคยครับ
เคยครับผม
เคย
เคย เคยครับ เคยครับ เมาไม่มีสติครับ
มันอาจจะไม่ได้เรียกว่านอกใจ อาจจะเป็นแบบว่าความสัมพันธ์ภายนอกมากกว่า
ก็เล่ๆคนอื่นหล่อกว่า
ก็มันน่าเบื่อ
ที่เขายังไปมีได้เลยอ่ะ
ทุกคนนะครับที่เป็นแบบเนี้ยรู้สึกมันจะไม่พอ
ไม่พอคืนเดียวสี่ทีก็ไม่พอ
แล้วเคยโดนแฟนนอกใจปะ
เท่าที่ผมไม่เคย
โดนเยอะมาก เฉยๆปล่อยๆไป ต้องทำใจครับ
โอ้เฟลมาก
ไม่รู้ครับ ไม่ค่อยจับผิดแฟน รู้เรื่องก็บอกเลิกครับ
แฟนไปได้กับแฟนเพื่อน
ปล่อยเขาไป หาใหม่
ยินดีด้วยที่เขากลับไปชอบผู้หญิงก็ดีใจด้วย เออดีเหมือนกันเขาจะได้ผลิตลูกให้พ่อเขาได้
ถ้าเขาไปมีอะไรกับใครเงี้ยเขาก็จะบอกเรา เขาจะบอกเราหมดเลยว่ามีกับใคร แล้วเรารู้ด้วยว่าคนที่เขาพูดถึงคือใครเขาบอกหมดเขาเป็นคนใจดีเนาะ
บทลงโทษหนึ่งอันที่เราเลือกได้สำหรับคนที่ชอบนอกใจกันอะสร้างอะไรขึ้นมาหนึ่งกฎ
เลิกเลยครับกฎข้อเดียว
ก็คงคุยกันด้วยเหตุผลดีๆก่อนแล้วกันเนาะว่าทำไมเขาถึงไป ถ้าเกิดเขาดีกว่าก็ปล่อยเขาไป
ถ้าทำอีกก็ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวแล้ว
คุณมีได้เราก็มีได้
เลิกเลยครับ
ให้เขาไม่เจอคนดีๆอีกเลย
ขอให้เขาไม่ต้องเจอคนที่ดีเลยคุณมีเรามีอะไรอย่างเงี้ย
จับด้วยปาก
กับใคร
ไปตาย
ถ้าเกิดเลือกได้ อยากเป็นเมียน้อยหรือเมียหลวง
เอาเป็นผัวหลวงดีกว่า ก็อยากเป็นที่หนึ่งอยู่
ก็อยากเป็นแค่คนเดียวครับ
อยากเป็นผัวหลวงครับ
เขาขอเป็นน้อยดีกว่า สังเกตดูนะ ถ้าเป็นหลวงเนี่ยมันรู้สึกว่าผูกสมเข่าไง
เมียน้อยดีกว่า เพราะว่าเมียน้อยส่วนมากจะได้ตามใจตลอด
ผัวหลวงดีกว่า
เมียน้อยครับ เมียน้อยแลจะได้รับความอบอุ่นดีกว่าครับ
เมียหลวงดีกว่า ไม่รู้ว่าก็ไม่อยากให้เขามีใคร
เมียหลวงก็อยากอยู่กับเขาคนเดียวไง
เมียหลวงแล้วอ่ะ อย่างน้อยเออ ก็รู้ว่าเราอยู่ในฐานะอะไรอ่ะ
เมียน้อย ก็ไม่ต้องผูกมัดดีไงอยากเป็นคนที่ดีสำหรับเขาแล้วว่า
อยากเป็นผัวหลวง
เรามีสิทธิ์มากกว่า
ถึงจะเป็นหลวงแต่เขาก็ไม่ได้อยู่กับแค่เราคนเดียว
ไม่ขอเป็นอะไรเลยครับ ขอเป็นคนเดียวของเขาพอ
อยากจะฝากอะไรถึงเมียน้อย
ก็ถ้าแย่งได้ก็เอาไปเลย
ที่ใครที่มัน
ถ้าทำได้ดีกว่าเอาไปเลย
ไม่มีไม่เคยโดนแย่ง
ก็ในเมื่อเขาอยากได้เราอะเราก็ต้องตอบสนอง
ก็บอกว่าขอเถอะคนเนี้ย
อย่าหวังเลยจะได้ ฉันจะเด็ดกว่ารู้ปะ
ยังไงมันก็ของเราอยู่อะ
ต่างคนต่างอยู่
ไปตายซะ
ก็ให้มันเด็ดกว่าเราแล้วกันนะ
กูกินแล้วมึงก็กินต่อกู
สุดท้ายอยากให้ฝากเยาวชนในเรื่องของการมีความรักค่ะ
มีเพศสัมพันธ์ก็ควรป้องกันด้วยนะครับ ให้อยู่ในวัยอันสมควรด้วย ก่อนมีอะไรกันก็มีสตินิดนึงนะครับ ก็ต้องมีถุงยางติดตัวถ้ารู้ว่าง่ายครับ
ค่อยๆเลือกค่อยๆมอง ถ้ารีบร้อนไปก็เหมือนกับหาเซ็กไปวัน
มันมีหลายอย่างมีหลายเหตุผลที่จะต้องแบบคบหรือเลิก ถ้าคบกันเป็นแฟนกัน ถ้ามีอะไรกันก็ป้องกันด้วย
ก็ยังไงรักยังไงมันก็ไม่มีข้อห้ามอะเนาะยังไงป้องกันดีกว่าแค่นั้นเอง
ถ้าเลือกอะไรแล้วก็อยากให้ยอมรับในสิ่งที่เลือกอะ
มีกี่คนก็มีได้ มันอยู่ที่ใจของเรานะ แต่ว่าเวลาเรามีแล้วเราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาที่หลังตามมา
และนี่นะคะก็เป็นความคิดเห็นทั้งหมดของเราบรรดาผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะอย่าลืมแสดงความรักในเวลาอันสมควรสำหรับวันนี้ค่ะหมดเวลาของการดี้แล้วพบกันใหม่ทุกวันพฤหัสบดีเวลาเดิมกับรายการคอมเมนต์ star และช่วงการ์ดี้ดี๊ด๊าค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย